อร่อยไหมคะ
ป้าไหมกินอะไรลูก
ไก่
ไก่ ใช่เหรอ อร่อยไหม
น้องใหม่ต้องกัดข้างบนนะลูก
โอ้กินอันใหญ่จังลูก อ๋อแม่กินด้วยได้ไหม
มันเผ็ด
มันเผ็ด หมายถึงว่าลูกบอกว่ามันเผ็ดเนี่ย แสดงว่าแม่ลูกไม่ให้แม่กินใช่ไหมลูก ใหม่กินได้คนเดียวเหรอลูกถ้ามันเผ็ดเนี่ย ถ้าลูก อร่อยไหม มันเผ็ดกินได้ยังไงลูก <laughs> โกหกแม่ใช่ไหมกลัวแม่กินด้วยใช่ไหม อืมทำยังไงนะถ้าอร่อยทำยังไงนะ ทำยังไงลูก เยี่ยมเหรอลูก อืม <laughs> มันเป็นรสชาติยังไงลูก หืม
อร่อยไหม ข้างบน